ในประวัติศาสตร์ชาติไทยได้บันทึกถึงสตรีที่มีบทบาทสูงสุดทางการเมืองไว้เพียงนางเดียวคือเจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์สนมฝ่ายซ้ายของสมเด็จพระชัยราชากษัตริย์พระองค์ที่สิบสองของกรุงศรีอยุธยา แต่แทนที่จะเป็นเรื่องดีๆชื่อเสียงของนางกลับถูกกล่าวถึงในด้านเกมกรรมอันฉาวโฉ่ทั้งการเป็นผู้ต้องสงสัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระชัยราชาทั้งการชิงบัลลังก์ยกชายชู้ขึ้นเป็นกษัตริย์ตามที่หลายคนรู้กัน เจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ถือกำเนิดจากคนสามัญในครอบครัวยากจนบิดามารดาอยู่ที่บ้านนาเกลือปากน้ำเจ้าพระยาตำบลสาขลาแขวงเมืองพระประแดงมีชื่อเดิมว่าบัวผัน เมื่อแรกเกิดบัวผันก็เริ่มมีนิมิตที่ไม่เป็นมงคลเสียแล้ว พอตกฟากก็เกิดแผ่นดินไหว ต่อมาก็เกิดไฟไหม้เผาหมู่บ้านทั้งห้าสิบหลังวอดวาย พอหนึ่งเดือนโกนผมไฟตามประเพณีฟ้าก็ผ่าลงมาที่ต้นไม้ใหญ่หักโค่นลงมาทับบ้านต้องไปปลูกกระท่อมอยู่ แต่ในความอัปมงคลของบัวผันกลับมีความมหัศจรรย์แฝงอยู่ในเรือนกายอย่างที่หญิงอื่นไม่มี ความพิเศษในเรือนร่างและกลิ่นกายของนางนี้ทำให้ชายใดที่ใกล้ชิดไม่อาจยับยั้งอารมณ์กามพิศวาสไว้ได้ โดยแผ่นศิลาที่จารึกเรื่องราวของศรีสุดาจันทร์ได้บรรยายความมหัศจรรย์ในเรือนร่างของนางตั้งแต่เล็กไว้ว่า
ครั้นอำแดงบัวผันมีอายุสามเดือนนอนอยู่ในหม้อมีแมลงผึ้งแมลงชันโรงแมลงวันมารุมตอมโยนิกุมารีนั้นเป็นกลุ่มบิดามารดาต้องให้เด็กนอนในมุ้งเสมอๆเมื่ออำแดงบัวผันโตขึ้นมาหน่อยมารดาเอามานอนกลางแจ้งพวกผึ้งแมลงภู่แมลงชันโรงและแมลงวันต่างก็มารุมตอมโยนีมากขึ้นกว่าเดิมอีก บิดามารดามีความสงสัยจึงลองดมที่โยนีโยนีมีน้ำใสๆไหลออกมาน้ำที่ไหลออกมามีกลิ่นหอมคล้ายดอกพิกุลแห้งบิดามารดาไม่มีความรังเกียจในบุตรจึงลองชิมน้ำที่ไหลออกมาจากโยนีน้ำนั้นหอมหวานเหมือนน้ำตาลสด โคกโยนีมีลักษณะเหมือนปุ่มค้องโยนีโตเท่ากำปั้นคล้ายหอยโข่ง รูปโยนีไม่รีเหมือนใบพลูมีรอยขีดยาวนิดหน่อยเมื่อย้ำรอยขีดออกจึงมีช่องกลมคล้ายกระบอกไม้ไผ่เมื่ออำแดงบัวผันร้องให้เสียงร้องนั้นคล้ายเสียงแตรสังยามใดที่มีเหงื่อออกตามตัวกลิ่นเหงื่อจะหอมเหมือนกลิ่นข้าวใหม่กลิ่นตัวตามธรรมชาติจะเหมือนกลิ่นดอกชมนาท
เมื่อบัวผันโตขึ้นความงามของนางก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นทุกวันเป็นเลิศกว่าหญิงทั้งหลายดังข้อความที่จารึกบนแผ่นศิลาไว้ว่า
ใบหน้าเป็นรูปไข่คิ้วโก่งสุดหางตาดวงตาคมกลมดำเป็นมันเหมือนมณีนิล จมูกโด่งเรียวงามดังคันศรเมื่อใดที่นางยิ้มแก้มทั้งสองจะปรากฏลักยิ้มแก้มทั้งสองมีสีราวมะปรางสุกเนื้อหนังอ่อนละมุนดังผ้ากำมะหยี่หรือสำลีเนื้อละเอียดเกลี้ยงมีสองสีมีขาวเจือเหลืองเหมือนลูกจันทร์สุกเส้นผมอ่อนนุ่มดำเป็นเงาจืดอ่อนเล็บมือเท้างุ้มคล้ายเล็บครุฑฟันเล็กๆเท่ากันทั้งสามสิบสองซี่ ฐานยุคนทั้งคู่อบอุ้มดังดอกบัวสัตตบงกฎฐานคอดกลางป้องปลายงอนดันฐานชิดติดกันเอาพลูเสียบไม่หล่นนองมีน้ำใสๆไหลออกมาบางคราวมีกลิ่นหอมคล้ายดอกพิกุลเมื่อบัวผันเริ่มมีฤดูฤดูนั้นมีกลิ่นคล้ายคล้ายดอกพิกุลแห้งแม้แต่ผ้าที่เปื้อนโลหิตฤดูเมื่อซักด้วยน้ำแล้วนำไปตากจะมีแมลงภู่ผึ้งแมลงชันโรง แมลงวันมาตอมเป็นกลุ่มสูบกลิ่นหอมหวานโลหิตติดผ้านั้นทุกคราวตากผ้า
ความมหัศจรรย์ในความงามของบัวผันร่ำลือไปทั้งตำบลจนกำนันรายงานรูปลักษณ์อย่างละเอียดไปยังเจ้าเมืองพระประแดงซึ่งได้ส่งต่อไปยังกรุงศรีอยุธยานำความขึ้นกลับบังคมทูลให้ทรงทราบเหมือนได้พบช้างเผือกฉะนั้นสมเด็จพระอัครมเหสีรับสั่งให้นำบัวผันมาเข้าเฝ้าและทรงเมตตารับเลี้ยงไว้ ชีวิตในวังหลวงบัวผันได้รับพระกรุณาจากพระอัครมเหสีให้รับใช้ใกล้ชิดจนวันหนึ่งขณะมีอายุ เก้าถึงสิบ ขวบเกิดฝนตกหนักบัวผันได้แก้ผ้าไปเล่นน้ำฝนกับเพื่อนหญิงฝ่ายในอย่างสนุกสนานจนวิ่งไปเล่นบนระเบียงมหาปราสาทสมเด็จพระชัยราชาทอดพระเนตรเห็นความพิเศษของบัวผันที่แตกต่างจากเด็กอื่นทรงพิจารณาอยู่นานจากนั้นก็รับสั่งขอตัวเด็กหญิงที่สะดุดพระเนตรต่อพระอัครมเหสีซึ่งพระนางก็ได้นำตัวบัวผันไปถวายต่อพระราชสวามี บัวผันรับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทจนวัยล่วงเข้า สิบสี่ถึงสิบห้า สมเด็จพระชัยราชาจึงยกขึ้นเป็นเจ้าจอมอยู่งานพระสนมเอกพระราชทานชื่อใหม่ว่านางสีจันทร์เพราะผิวเนื้อของนางละเอียดนวลเป็นสีเหลืองเหมือนสีผลจันทร์สุกทั้งกลิ่นกายก็ยังหอมรันจวนพระราชหฤทัยจึงโปรดปรานนางสีจันทร์ยิ่งกว่าพระสนมองค์อื่นๆสิ่งที่ปรากฏในเรือนกายของบัวผันทั้งรูปลักษณ์และกลิ่นกายนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชายที่ใกล้ชิดนางต้องหลงไหลเท่านั้นนางเองก็มีความเร่าร้อนต้องการชายมาสนองอารมณ์จนไม่อาจยับยั้งชั่งใจจึงได้ก่อเรื่องบัตรสีผิดประเวณีไว้อื้อฉาวในประวัติศาสตร์ ตอนท้ายของข้อความในแผ่นศิลาที่จารึกเรื่องราวของนางได้กล่าวไว้ว่า
ครั้งนั้นไม่ช้าเสนาบดีผู้ใหญ่และข้าราชการพร้อมกันจับพระเจ้าแผ่นดินใหม่ฆ่าเสียทั้งผัวทั้งเมียสองพระองค์ด้วยกันเอาศพไปทิ้งไว้ที่วัดกระไดอิฐให้แร้งกินเป็นการประจานความชั่วร้ายด้วยเหตุนี้จึงได้รู้กันว่าโยนีไม่มีเส้นลงมาเลยเกลี้ยงสะอาดเตียนโล่งจึงยกราชสมบัติถวายพระเจ้าช้างเผือกองค์ใหม่พระองค์มีรับสั่งให้จารึกเรื่องนี้ลงบนแผ่นศิลาแผ่นหนึ่งติดไว้ที่ฐานพระเจดีย์แดงวัดกระไดอิฐ เป็นการประจานความชั่วร้ายของนางศรีสุดาจันทร์
ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าไกรสรกรมหลวงรักรณเรศในรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ทรงนิยมสัปดนเล่นเพื่อนได้นำแผ่นศิลาจารึกนี้มาจากวัดกระไดอิฐคลองพะเนียดกรุงศรีอยุธยาเอามาไว้ที่พระเจดีย์สามองค์ในวัดพระเชตุพนกรุงเทพในต้นรัชกาลที่สามและคัดลอกข้อความไว้ เมื่อกรมหลวงรักรณเรศต้องโทษเป็นกบฏถูกประหารชีวิตในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าแผ่นหินนั้นเป็นเรื่องอุบาทคนเอามาก็อุบาทให้เอาแผ่นหินไปทิ้งน้ำถ่วงร่างหม่อมไกรสอนลงด้วยกันแต่ก่อนที่แผ่นหินอุบาทนี้จะจมลงใต้น้ำในบริเวณที่ไม่เปิดเผยกรมหลวงบวรศักดาพิสารได้คัดลอกเอาไว้แล้วนำไปถวายไว้กับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นนุชิตชิโนรสความลับของเจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ที่ปรากฏอยู่ในแผ่นศิลานั้นจึงถูกนำมาเปิดเผยให้คนรุ่นหลังได้รับรู้